มาดูเรื่องของการซื้อขายสินค้ากันบ้างนะคะ สมัยก่อนเราก็จะใช้เงินสด
ใช่ แต่ว่าทุกวันนี้พอมีเทคโนโลยีเข้ามาแอปเข้ามาหลายคนเรียกได้ว่าสังคมไร้เงินสดอะ
ใช่ อืม ก็สแกนจ่ายกันแน่นอนละค่ะ
ใช่ค่ะ
พอเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น
อืม
พวกกลโกงเขาก็มีวิวัฒนาการ
มากยิ่งขึ้นอย่างพ่อเอ่ออย่างพ่อค้าแม่ค้าเองก็ต้องระวังใช่ไหม
ใช้สลิปปลอม จะสิบบาท ยี่สิบบาท หรือว่าจำนวนมากๆก็สแกนจ่ายกัน
อืม ใช่ค่ะ
งานนี้คุณผู้ชมค่ะแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งเขาบอกเขาโกรธมากๆค่ะ หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยหลอกเขานะคะ โดยการใช้สลิปปลอมมาโชว์ว่าจ่ายเงินแล้วนะคะ โมโหมากเลยได้มีการติดป้ายกลางร้าน ใครโอนเงินทิปใช้สลิปปลอม จุดจุดจุดมึงตาย ผลปรากฏว่าได้ผลค่ะ จะเป็นอะไรจุดๆนั้น เดี๋ยวไปดูกันในข่าวค่ะ เมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็แวะไปดูที่ร้านอาหารตามสั่งเจ๊เปิ้ลอาหารตามสั่งอยู่แถวถนนศรีราชาหนองยายบูอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ หลังจากที่มีคนมาแจ้งว่าที่ร้านเนี่ยได้มีการขึ้นป้ายด่าแรงมาก ใครโอนทิปสลิปปลอมนะคุณผู้ชมเห็นในป้ายสีขาวๆเมื่อสักครู่ไหมจุดจุดจุดมึงตายเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะทีนี้เจ๊เปิ้ลหรือว่าคุณเดือนเพ็ญนฤนาถบัญชาพรอายุ
อ่า
สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของร้านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ ที่ต้องขึ้นป้ายแรงแบบนี้ก็เพราะว่าโดนลูกค้าหัวหมอเนี่ยใช้สลิปโอนเงินปลอมหลอกอยู่บ่อยครั้งวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยโดนหลอกหลายร้อยหลายพันบาทถ้าเงินจำนวนนี้เอามารวมๆกันเนี่ยไปจ้างลูกน้องทำงานได้สบายเลย
อ่าค่ะ
แรกๆเนี่ยเจ๊เปิ้ลก็ยังเชื่อใจลูกค้านะว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าขาประจำแต่พอมาเช็คเงินทีไรเนี่ยตอนปิดร้านเนี่ยไอ้ยอดขายสินค้ากับเงินที่มันเข้าบัญชีเนี่ยทำไมมันไม่เท่ากันมันไม่มีเงินเข้ามาที่ถูกต้องแฟนก็เลยเสนอให้ขึ้นป้ายขู่เอาไว้เลยผลคือได้ผลจริงนะไม่มีใครกล้าที่จะใช้สลิปปลอมอีกเลยหลังที่ป้ายนั้นโชว์ให้ลูกค้าเห็นเจ๊เปิ้ลฝากบอกด้วยนะคะว่าบางคนเนี่ยเขาก็แวะเข้ามาถ่ายรูปไป
อ่า ค่ะ
ลงโซเชียลมีเดียนะคะก็ขำกันยกกันใหญ่บางคนก็เข้ามาถามว่าทำไมจะต้องขึ้นป้ายแล้วก็ใช้ข้อความแรงขนาดนี้พออธิบายให้ฟังคนที่รับฟังเข้าใจก็เข้าใจไปทางร้านก็เลยมีไอเดียแบบนี้แหละค่ะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเพราะว่าใช้แล้วเห็นผลจริงใครที่อยากจะเอาไปใช้เจ๊เขาไม่หวงเอาไปใช้ได้เลยค่ะ
ไม่ห้ามค่ะ
เจ๊ทำไมมีโอนทิปด้วยเหรอ แต่เขาก็โอนทิปเหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรเออ
อ่าอืมแต่
แต่พอเขียนอย่างนี้ก็ช่วยได้เยอะ
เจอได้เยอะใช่ไหมฮะ
จริงไม่ค่อยมีอย่างนี้ไม่มีแล้วเนาะอืมมีก็
แนะนำร้านอื่นหน่อยทำยังไงถึงไม่โดนมิจฉาชีพโกง
นะ เราก็ต้องป้องกันตัวเองอะเนาะใช่ไหมเออบางคนก็ต้องเขียนให้มันเจ็บๆบางคนแค่ว่าอย่างเดียวก็อาจจะไม่ค่อย
อืมอืม ไม่สุด
เจ็บเท่าไหร่ให้ผ่านเอง
อ่า <chuckles>
ส่วนเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะเกิดเหตุโจรสองคนเนี่ยบุกเข้าไปงัดตู้หยอดเหรียญร้านสะดวกซัก Happy Watch ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่แถวอำเภอศรีราชาชลบุรีนี่เองค่ะ เจ้าของร้านก็คือคุณณัฐนิชาหน้าแก้วนะคะ อายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น ก็กำลังนอนอยู่ในห้องพักหลังร้าน ได้ยินเสียงแปลกๆค่ะ คล้ายกับว่ามีคนเนี่ยเข้ามาเขย่าตู้หยอดเหรียญก็รีบโทรบอกพ่อนะคะว่าให้ช่วยเช็คกล้องวงจรปิดให้หน่อย พอพ่อเปิดเท่านั้นแหละก็เห็นโจรเนี่ยกำลังงัดตู้อยู่ รีบบอกให้ลูกสาวเนี่ยออกไปดูหน้าร้านเลย มันมีคนงัดตู้ซักผ้าเครื่องซักผ้าอยู่
อากำลังงัดเลย
ทีนี้เจ้าตัวจะเดินออกไปอย่างเดียวก็กระไรอยู่ก็เลยคว้าไม้กวาดเนี่ยเข้าไปด้วย แล้วก็เรียกแฟนให้ออกมาดู พอเจอหน้าไอ้เจ้าโจรเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็ตะโกนถามออกไปว่า เอ้ยมาทำอะไรกัน
อืม
โจรทั้งสองคนก็ตกใจพยายามที่จะวิ่งหนีออกจากร้านนะคะ แต่ว่าเจ้าของร้านอ่ะไม้กวาดอยู่ในมืออยู่แล้วไงไม่ยอมก็ตีเข้าไปที่โจร
อืมค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้เจ้าโจรสองคนนั้นก็หนีออกไปได้ เพราะว่ามีอยู่คนหนึ่งวนมอเตอร์ไซค์กลับเข้ามารับ ทิ้งเอาไว้เพียงแค่เสื้อกระเป๋าแล้วก็มีดพลาที่พกเอามาก่อเหตุด้วย ทีนี้หลังจากเช็คความเสียหายภายในร้านนะคะ ก็พบว่าเงินในตู้เนี่ยหายไป หนึ่งหมื่น บาทตู้หยอดเหรียญก็พังเสียหายยับเยิน เจ้าของร้านก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรศรีราชา ให้ช่วยติดตามตัวโจรมาดำเนินคดี แล้วก็มารับผิดชอบสิ่งที่ทำไป ล่าสุดค่ะตำรวจนะคะ ก็ไปเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ระหว่างของการไปไล่ล่าติดตามคนร้าย งานนี้ต้องจับให้ได้ค่ะ เพราะว่าโจรพวกนี้ไม่ใช่แค่ลักทรัพย์นะคะ แต่ว่ายังทำให้เจ้าของร้านนั้นเสียขวัญด้วย อย่าลืมว่าเธออุ้มลูกออกมาด้วย